ตำแหน่งหางดำหนาๆเข้มๆก่อนใหญ่ๆนั่น ตำแหน่งหาง สองร้อยยี่สิบผ่านไป เบาดีนะครับ คอยโยกคอยลดระดับเคลื่อนโตเบาๆ คอยเคลื่อนโตคอยลดระดับเบาๆเคลื่อนตามลมไหลตามลม หลุดจากดำนะครับมาขาวแจ้งแจ้ง หลุดจากดำมาขาวแจ้งแจ้ง
ตัว ตัวนี้เขาจะไว้ตีหนาฐาน เขาเล่นเด้
เอาไปเลยราคา เสี้ยนเขาอยู่หันแหละ แล้วมาเขามีมานี่มาแหละ
โยกโตลดระดับคงเส้นคงว่าลงมา
ไปใกล้ๆเขาไปฟังคนเบาซื่อๆล่ะ
ยังทำเวลานะครับ เลื่อนโตเข้าไปไม่สูง ยังทำเวลา ตามลงมา ตึง สองร้อยแปดสิบ
เอ่อพี่น้องครับเอ่อตอนนี้ฐานที่หนึ่งกำลังบั้งไฟกำลังขึ้นนะครับ เอ่อก่อนพี่น้องจะได้เบิ่งฐานที่หนึ่งนะครับ เอ่อเมื่อกี้นี่มีพี่น้อง